สวัสดีครับ พวกเรา The Begins ครับ
The Begins ครับ
สำหรับนิยามความรักของพวกเรานะครับ เริ่มจากชอนก่อนครับ
เออนิยามความรักของเราก็คือการเราได้อยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็เอ่อใช้เวลาดีแล้วก็ทำสิ่งดีร่วมกันครับคือความรักจะเป็นกับเพื่อนจะเป็นกับภรรยากับแฟนกับพ่อแม่อะไรก็ตามแต่นะครับผมผมว่าทุกทุกอย่างที่อยู่ด้วยกันแล้วทำด้วยกันแล้วมีความสุขนั่นคือความรักครับ
สำหรับความรักของผมนะครับสั้นๆก็คือความรักก็คือการให้ไม่ได้เป็นเป็นผู้ที่เอามาอย่างเดียว แต่ว่ารักจริง ๆ ต้องรู้จักให้ครับ
เควิน
What is love?
What is love? Love is life. Love is the look in my children's eyes when they look at me. Love is my wife. Love is God. Love is music.
อ่า <laughs> ของผมความรักมันก็มันก็มันก็คือความรักอะครับคงคงไม่มีนิยามอะไรมากมายมันมัน
เป็นคนไม่ค่อยมีความรักครับ
มันหาคำตอบไม่ได้ครับ <laughs> ครับประมาณนี้ครับผม
ความทรงจำดีๆที่ตรงนี้จะเก็บไว้ให้นาน นาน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  วันเวลานาทีราตรีนี้ใจมีลบเลือนลาง จากใจ ขอบคุณครับ
ความทรงจำดีๆที่ตรงนี้จะเก็บไว้ให้นาน นานนานนาน